Oh my god นี่มันล้ำมากนะคะ นี่คือเครื่องต่อขนตาโดยใช้ AI ค่ะ สังเกตดูใกล้ๆนะทุกคนเขามี QR code ให้เครื่องสแกนแล้วก็ต่อขนตาไปทีละเส้นนะ มันเลิศเวอร์ คือ technician เขาก็จะต้องแบบเตรียมขนตาให้เราก่อน ติดอะไรรองตาก่อน แต่สุดท้ายอ่ะเขาก็แค่เลือกนะว่าอยากได้ช่อแบบไหนนะ แล้วเครื่องอ่ะเป็นคนทำให้หมดเลยนะคะ ดูแล้วก็น่ากลัวนะ แต่ว่าพอไปค้นดูข้อมูลมันก็ค่อนข้างปลอดภัยพอสมควรค่ะ อย่างอันนี้ก็คือเครื่องมันก็ยิงเนาะทำให้กาวแห้ง แล้วก็ต่อไปทีละเส้นทีละเส้นนะ เขาก็มีอุปกรณ์ช่วยป้องกันความแข็งแรงของตาอยู่นะ คือเครื่องมันดูน่ากลัวมากเลย อยากจะรู้ว่าเขาคุ้มทุนไหมเนี่ย ลงทุนเครื่องขนาดนี้เนี่ย แต่เอาจริงๆนะหมอว่ายังไงคนทำก็น่าจะสวยกว่านะ คือมันเป็นงานอาร์ตงานใช้ศิลปะเนี่ยสุดท้ายนะคะทำเครื่องเสร็จเขาก็ต้องใช้คนมาจับช่อให้เหมือนเดิม ใครอยากลองนะคะไปที่ LA หรือลอนดอนมีแล้วนะคะ นี่ before นี่ after เออฉ่ำอยู่นะ